ดาดฟ้ารั่วซึมแก้ปัญหายังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาดูกันว่าสาเหตุของการรั่วซึมเกิดจากอะไรนะครับหนึ่งนะครับ ดาดฟ้ารั่วซึมเพราะว่ามีรอยแตกร้าวครับ ต้องบอกว่าประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับ คอนกรีตก็มีการยืดหดตัวนะครับทำให้เกิดรอยแตกร้าวนั่นเองครับ พอเกิดรอยแตกร้าวเนี่ยน้ำก็จะไหลเข้าไปบางทีไหลเข้าไปถึงเหล็กโครงสร้างเลยนะครับทำให้เหล็กโครงสร้างเป็นสนิมได้ครับผมสองนะครับ ขอบมุมพื้นและผนังดาดฟ้านะครับ เกิดรอยแตกร้าวนะครับ เพราะว่าวัสดุเนี้ยคนละส่วนกันนะครับทำให้น้ำนะครับซึมอยู่แล้วทำให้เกิดตะไคร่น้ำเกิดเชื้อรานะครับสามดาดฟ้ารั่วซึมเพราะว่ามีการติดตั้งนะครับ วัสดุอื่นบนดาดฟ้านะครับ เช่น ติดตั้งแทงน้ำติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โดยมีการเจาะยึดพุกเหล็กหรือพุอะไรต่างๆนะครับทำให้มีรอยแตกร้าวนะครับ น้ำก็ซึมลงไปได้นะครับสี่นะครับ ดาดฟ้ารั่วซึมเพราะว่าช่องระบายน้ำอุดตันนะครับ เป็นปัญหาเส้นผมบังภูเขามากนะครับ เช่นรังนกนะครับ ไปอุดตันท่อน้ำเศษใบไม้นะครับ น้ำขังไม่มีที่ไปมันก็ต้องขังแล้วก็หาที่ลงไปตามรอยร้าวนะครับ ก็เกิดการรั่วซึมอีกครับห้านะครับ ดาดฟ้ารั่วซึม เพราะว่าคิดว่ามีการทำกันซึมไว้แล้วนะครับ ตอนเทคอนกรีตที่เราผสมน้ำยากันซึมนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องทำอะไรต่อ จริง ๆ แล้วการผสมน้ำยากันซึมนะครับ กับคอนกรีตแล้วก็ค่อยเทดาดฟ้าเนี่ยจะช่วยได้ในระยะแรกนะครับ เพราะว่าปัญหาของประเทศไทยเราคืออากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้คอนกรีตยืดหดตัวนะครับ ในระยะยาวก็เกิดรอยร้าวอยู่ดีครับ น้ำก็ซึมได้อยู่ดีครับหกดาดฟ้ารั่วซึมเพราะว่า จัดการกับรอยรั่วซึมด้วยผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมนะครับ เช่น มีรอยแตกร้าวที่ดาดฟ้านะครับ ก็ผสมปูนฉาบไปป้ายป้ายป้าย หรือเอาอะคริลิก sealant นะครับ ไปอุดรอยรั่วนะครับ ของพวกนี้นะครับ ปูนฉาบนานไปก็แตกนะครับ อะคริลิก sealant ก็เหมาะสำหรับใช้ภายในนะครับ ดังนั้นเป็นการแก้วิธีที่แก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องครับผม มาดูวิธีแก้ปัญหาดาดฟ้ารั่วซึมที่ถูกต้องกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมพื้นผิวและทำความสะอาดดาดฟ้านะครับ เอากันซึมเก่าออกนะครับ ล้างตะไคร่น้ำนะครับ ล้างเชื้อราออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้แห้งสักวันสองวันนะครับ ขั้นตอนที่สองครับ ทาน้ำยาฆ่าเชื้อรา TOA หนึ่งหนึ่งสาม Micro Q นะครับ แบบไม่ต้องผสมน้ำครับ เพื่อฆ่าเชื้อราและตะไคร่น้ำนะครับ แล้วก็ไม่ต้องล้างน้ำออกนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขั้นตอนที่สามนะครับทำการขยายร่องรอยร้าวนะครับ แล้วก็ใช้ TOA พี ยู Sealant นะครับ ซีลรอยร้าวนะครับ แล้วทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ ทากันซึมดาดฟ้าหลังคา TOA สองศูนย์หนึ่ง Roof Shield นะครับ ทาทั้งหมด สาม รอบนะครับ โดยแบ่งเป็นรองพื้น หนึ่ง รอบนะครับ ให้ผสมกับน้ำนะครับในอัตราส่วน สามต่อหนึ่งนะครับ Roof Shield สาม ส่วน น้ำ หนึ่ง ส่วนครับ ตอนทากันซึมรอบแรกนะครับ ให้ใช้ TOA Fibermate นะครับ ปิดระหว่างนะครับ ผนังกับพื้นดาดฟ้านะครับ ตรงมุมนะครับ แล้วก็ทากันซึมรอบแรกนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงของชั้นกันซึมนะครับ ส่วนการทาในรอบที่สองและรอบที่สามนะครับ ให้ทากันซึมแบบไม่ต้องผสมน้ำได้เลยครับ ถ้าทำกันซึมตามที่ผมบอกไปรับรองว่าไม่มีการรั่วซึมแน่นอนครับ ใครที่มีปัญหารั่วซึมแบบนี้คิดไม่ออกนะครับ ว่าจะแก้ปัญหายังไง แค่ถ่ายคลิปนะครับแชร์ปัญหาน้ำรั่วซึมของคุณนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กตามนี้ก็มีสิทธิ์ให้ TOA นะครับเข้าไปให้คำปรึกษาฟรีๆได้เลยมาทำคลิปแล้วติดแฮชแท็กกันครับโอเคครับอนุกูลการช่างเกี่ยวครับ